สวัสดีครับวันนี้ช่างจำเป็นพามาดูนะครับหลังจากรถไปลุยน้ำมาครับแล้วก็ได้ประมาณสามอาทิตย์เกือบจะเดือนหนึ่งแล้วครับเนี่ยเราเจอราเพียบเลยครับตรงนี้ราเต็มรถเลยครับฝั่งนี้นี่ครับข้างหลังเบาะตัว safety belt แต่ราทั้งนั้นครับนี่ครับลงพื้นพวงมาลัยครับราทั้งหมดเลยนี่ครับแล้วก็ตรงเกียร์เกียร์ตรงนั้นคือ
เบาะหลัง
นี่ครับยิ่งพื้นนี้ยิ่งหนักเลยอันนี้คือลุยน้ำมานะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้รถเลยมาดูข้างหลัง
หืม
เบาะข้างหลังครับเพียบเลยอันนี้ขึ้นดอกเลยครับราขนาดขึ้นดอกเลยเออเนี่ยครับเยอะเลยข้างหลังยาวเลยนุ่นก็ใช่ครับวิธีการครับเราจะใช้แอลกอฮอล์ครับก็เช็ดไปเรื่อยๆเลยครับทาถูทาถูเช็ดไปครับแล้วก็เอาแอลกอฮอล์มาอันนี้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ทำยังไง
เทแอลกอฮอล์ชุ่มๆแล้วก็เช็ดเลยครับเช็ดตรงตามแนวต่างๆเช็ดแอลกอฮอล์พอแล้วครับเราแอลกอฮอล์มาแล้วก็เช็ดเช็ดตามแนวนี้เลยเช็ดไปตาที่ตรงแดดอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เช็ดไปก่อนคือเราไม่ได้ใช้รถเลยนะ
ทำยังไง ไปขึ้นเลย ขนาดไม่ได้ใช้นะเนี่ย
ไหมครับเราเช็ดไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มออกมาแต่ว่าเราก็ต้องไปไว้ผึ่งแดดเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ฝุ่นเพียบเลยครับอันนี้ครับเอาออกมาแล้วยังเจอรา
อันนี้เช็ดเบาะหลังยัง
ยังเช่นเลยถ้าไม่พอก็มาเติม
โอ้โหเยอะเลย
จริงถ้าเราเคาะเบาะออกเราจะเจอเป็นฝุ่นเลยนะครับฝุ่นเยอะมากเลยเบาะเรานั่งแถวเนี้ยอันนี้คือทั้งหมดเลยนะครับแถวนี้แถวนี้ก็เหลืองหมดเลยโอเคครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะครับก็จะเช็ดไปก่อนความสะอาดไปก่อนครับมาดูกันหลังจากทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับทุกคน โอเคครับ สำหรับเราเช็ดแอลกอฮอล์ไปแล้วเรามาดูนะครับ ฝั่งด้านนี้ เอ่อกับฝั่งนี้จะยังมีคราบ เป็นคราบอยู่นะครับ แต่โดยโดยรวมแล้วก็คือดีขึ้นนะครับ ฝั่งด้านนั้นครับ มีรอยแบบนิดหน่อยครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้ครับที่น้ำหนัก ตรงเบาะด้านหลัง ฝั่งด้านนู้นตรงสายรัด สายเข็มขัดนิรภัย มันก็จะ ขึ้นนิดหน่อย ฝั่งด้านนี้ขาวขึ้นนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่างจำเป็นด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ